จากนักมวยกว่า สองร้อย คนทั่วประเทศ ผ่านการโดนกำปั้น จนได้ยอดนักมวยฝีมือดีเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้าย มวยรอบปูนเสือ ใครจะได้ครองบัลลังก์แชมป์มวยปูนเสือครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หยกเพชร ส.รวมพล หรือวิทวัฒน์ประจบสุข อายุ สิบแปด ปี กับสถิติการชกที่ไม่ธรรมดา สองร้อย ไฟต์ ชนะ หนึ่งร้อยหกสิบ ไฟต์ แพ้ สี่สิบ ไฟต์ นักชกสายเลือดไทยเขมรจากบุรีรัมย์ ที่ซึมซับเรื่องหมัดมวยจากผู้เป็นพ่อตั้งแต่วัยเยาว์จากการเปรียบมวยตามงานวัดทำให้เขาเริ่มหลงรักกลิ่นอายในกีฬาการต่อสู้ หยกเพชรเป็นนักมวยพันอึดบวกกับความขยันทุ่มเทในการซ้อมมัดเข่าครบเครื่องทำให้เขากวาดแชมป์มวยภาคอีสานหลายเวทีในสังกัดค่ายมวยส.รวมพลค่ายมวยที่บ่มเพาะให้เขาเป็นนักสู้ตัวจริงที่ไม่ได้มุ่งหวังแค่ชัยชนะ การก้าวเข้าสู่เวทีมวยปูนเสือคือเส้นทางที่จะนำพาเขาสู่วงการมวยบนเวทีมาตรฐานเวทีหนึ่งเป้าหมายคือการไปให้ถึงฝั่งฝันผ่านเข้ารอบสี่คนสุดท้ายเพราะนั่นคือการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเสือภูธรอย่างเขาพร้อมแล้วที่จะมาผงาดประกาศศักดิ์ศรีให้ทุกคนได้รับรู้ ร่วมเชียร์และให้กำลังใจ หยกเพชร ส.รวมพลผ่านทางแฟนเพจบัลลังก์ฝันคนพลังเสือ